มีเพลงไหนที่ร้องได้เลยนะครับร้องได้ทุกเพลงเลย เพลงที่บอกอายุไม่ได้นะจะบอกให้เพราะเด็กฟังทุกคนบอกอายุไม่ได้จริงๆนะครับผม เพลงเร็วพร้อมเต้นหรือยังครับ พร้อมเต้นหรือยังครับ บางท่านถามว่า FC กลุ่มนี้เนี่ยตามทุกที่ไหมนะครับบางท่านยังไม่ได้มาพอเห็นคนมาเยอะๆไม่มานะครับแต่ต้องบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่แรกๆเลยนะครับกลุ่มจริงๆแล้วแฟนคลับเรามีสองบ้านเรามีเป็นกลุ่มมากเลยนะครับมีทีมลิเก ทีมร้องเพลงเดี๋ยวนี้ตัวแทนเดี๋ยวจะดูซิว่าวันนี้พี่น้องชาวชลบุรีจะมีตัวแทนมาเต้นตรงนี้ไหมเขาจะบอกว่าวันนี้แฟนคลับผมตัวจี๊ดมานะครับเดี๋ยวดูฮะคือไปไหนทั้งทีที่ไม่ต้องจ้างแดนเซอร์เลยเพราะว่ามีแดนเซอร์ประจำตัวนะครับมาเลยฮะ อ่ะเพลงเร็วตอนนี้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปผมจะมอบเพลงเร็วให้กับ ทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับถ้าผมได้มีโอกาสมาอีกผมจะเอาเสื้อมาแจกทุกคนนะครับเรามาเล่นเกมดีกว่าน่าสนุกดีนะฮะได้เลยครับพี่ได้เลยครับ สันละกยาครับผมมา เชื่อใจได้ ว่าพี่ไม่ใช่น้องแน่นอน ว่าพี่ไม่เคยลบบังงอน ให้ต้องมีน้ำตา ก็มีแต่น้องนั่นแหละ ไม่เคยไว้ใจ พี่เลยแต่พี่ก็รักจังเลย สักวันน้องเห็นเอง ว่าพี่ไม่เคยเจ้าชู้ โอ้ มา มีหัวใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ เป็นไม่อยากจากใจเธอไม่ไปไหนแน่นอนเป็นละหมดจากใจของคนที่รักตั้งงอนจะไม่ท้อท้อท้อจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้ไว้เลย จะรักแม่ชมยงให้พี่เป็นของเธอได้เลยจะไม่ทำให้ต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียตาจะดูแลเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้ที่มีค่าจะตั้งใจดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ถ้าเราเป็นแฟนกันโอ้โอ้ ยอด โซโล่มามามา ตอนนี้ด้านหลังเริ่มขยับ นะครับ ตอนนี้นับวันคือน้องด้านหน้าตัวเล็กน่ารักมาก มากมาก ร้องกันอีกสักครั้งได้ไหมทุกคน
มีหัวใจดวงหนึ่งให้เธอคนเดียวเท่านี้ สันละกยาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน
เป็นแล้วมนจากใจของคนที่รักต้องนอน
จะไม่ท้อท้อท้อจะไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง ให้เธอรู้
ไว้เลยได้ไหม มา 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 จะรักแต่แม่คน ที่ต้องถึงเพียงแค่เลย จะไม่ทำให้ต้องผิดหวังและต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้ที่มีค่าจะใส่ใจดูแลรักษาไปจนแก่ชรา ต้องมาไหนมา จะรักแต่แม่ช่วงยงให้ที่มันคงเสียได้เลยจะไม่ทำให้ต้องผิดหวังและต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตาจะดูแลเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้ที่มี ใส่ใจดูแลรักษาไปจนแก่ชรา เพราะเราเป็นแฟนกันขอบคุณครับ ถ้าเราเป็นแฟนกัน ยังไง ถ้าเรามารัก กัน ขอบคุณครับ รักทุกคนเช่นกันครับ กราบขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลย